ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAIL VAGRANT นะครับผมก็ส่วนคลิปนี้ก็จะมาสอนทำ prop ผ่านโปรแกรม Blender นะครับ ก็เวลานี้ก็ตี 2กว่าๆแล้วเนาะก็ อัดคลิปก็อาจจะมีการอัดแบบคือพูดจาเพี้ยนๆสักนิดนึงหรือว่า ลิ้นพันสักนิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค ก็อย่างแรกนะครับผมก็กดไลค์กันเลยนะครับผมเนาะแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามใหม่เนาะที่ยังไม่กด sub ก็กด sub กันสักนิดนึงนะครับผมเนาะเป็นค่าความรู้แล้วกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาในส่วนของเว็บ แปลง texture ก่อนนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเราต้องมาใช้ในส่วนของBlender ข้างในนะครับผมเนาะเพราะว่า มันจะมีในส่วนที่จะต้องใช้ texture จริงๆ ก็จะเป็น texture ถ้าเกิดเป็น PNG อ่ะ มันจะ export ออกไปได้นั่นแหละ แต่ว่าจะเข้า Code Worker RPF ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็บอกไว้คร่าวๆ ก็คือให้เรามาแปลงกันก่อนนะครับ อันนี้เลือกไฟล์ต่างๆ ได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาในส่วนของตัวนี้ อันนี้ก็เป็น PNG เนาะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนให้มันมาเป็นDDS นะครับผม กดแปลงได้เลยนะครับ อันนี้ก็กดดาวน์โหลด อันนี้ผมจะเลือกไว้ในส่วนของอันนี้เลยแล้วกัน โอเค ก็คือผมอัดคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละ แต่ว่า อยากอัดคลิปที่มันเข้าใจที่สุดนะครับผมเนาะ แล้วก็ไม่ เพี้ยนที่สุดหรือว่าคลิปที่ไม่เสียที่สุดก็จะมาลงให้นะครับผม อันนี้ก็สามารถกดคลุมแล้วก็กดลบได้เลย อ่ะ ขอพูดคร่าวๆซึ่งอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ Steam เนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าผมพูดไปหรือยังนะครับผม อันนี้จะเป็นเวอร์ชันของ Steam เวอร์ชัน4.1 แล้วก็ส่วนของ plugin อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดาวน์โหลดไว้ในใต้ link description ก็คือสามารถกดคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ส่วนโมเดลทาบก็สามารถมาซื้อที่ผมได้นะครับผม ตัวละ 100 บาทเองนะครับผม ก็คือจะไม่ต้องเสียเวลาไปแปลงหรือว่าต้องไปแกะหรือว่าไปแก้ไขมันนะครับ ก็คือซื้อทีเดียวก็คือใช้ยาวๆได้เลย ทีนี้มาเลือกที่ไฟล์นะผม และ Import แล้วก็ ใครเป็นนามสกุลอะไรก็ให้เข้านามสกุลนั้นได้เลย ถ้าเกิดเป็น OBJ อ่ะผมแนะนำเป็น OBJ ตัวนี้นะ ดูชื่อดีๆ แต่ถ้าเกิดใครเป็น FBX ก็กด FBX ได้เลยนะครับผม ทีนี้ก็ผมจะเอาเป็นโมเดลผมเข้ามาแล้วกัน ซึ่งโมเดลตัวนี้เป็นโมเดลของลิขสิทธิ์ของทางร้านนะครับผม ซึ่งผมเป็นคนปั้นแล้วก็ custom ขึ้นมาเองนะครับผม ก็บางอย่างอาจจะไปดูแบบที่อื่นมาบ้าง มาเป็น ref ที่อื่นมาบ้าง แต่ว่าการ custom จริงๆ ก็คือหางไม่เหมือนละ ตัวหูก็ อาจจะคลับคล้ายคลับคาโมเดลอื่นๆมาบ้างนะครับผม แต่ว่าจริงๆก็จะเป็นจินตนาการส่วนใหญ่ของผมนะครับผมประมาณนี้ ส่วนวงแหวนก็จะไม่ใช้แล้วกัน delete ทิ้งไป อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับผม ให้กด F2 เพื่อเป็นการเปลี่ยนชื่อนะครับผม แล้วก็ผมจะตั้งชื่อเป็น mail แล้วกัน underscore 001นะครับผมประมาณนี้ ก็คือชื่อเนี่ยจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก underscore ได้ตัวเลขได้นะครับผม อย่าให้มีตัวพิมพ์ใหญ่นะ ไม่งั้นโมเดลก็คือตัว prop อะจะไม่อ่านนะครับผม โอเค ประมาณนี้เราจะได้แบบนี้เลย ทีนี้ก็กดเปิดลงมา ถ้าเกิดของใครมี material เนี่ย ถ้าเกิดติดมาด้วยให้เราทำการเคลียร์หรือลบไปก่อนนะครับผม กดเลื่อนลงมาด้านล่างหา material แล้วกดลบไปได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ ทีนี้นะครับผมให้เรามาในส่วนของตรงนี้นะครับผม เปิดขึ้นมา ถ้าเกิดใครยังไม่ลงปลั๊กอินก็ลงให้เรียบร้อยเนาะ รู้สึกว่าในคลิปก่อนๆเนี่ยผมเคยสอนลงไปละ หรือว่าถ้าเกิดใครยังลงไม่เป็นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่ให้นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอจริงๆนะครับผม โอเค มาที่ Solam 2 แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับผม คลิกไปหนึ่งที แล้วเลือกมาที่ Shader 2 นะครับผม อันนี้ก็จะเลือกเป็น Emissive นะครับผม ใครจะใช้ Default ก็ได้ หรือว่าใครจะใช้ Material อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับผม ของผมจะใช้เป็น Emissive และการทำเรืองแสงประมาณนี้ เลือกไปแล้วกด Create Shader Material ได้เลยนะครับผม ทีนี้มันจะได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็มาในส่วนของSolam แล้วก็มาที่ Texture ตัวนี้นะครับผม แล้วก็กดเลือกที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ไปเอาตัว material ที่เป็น FBX เข้ามาเอาพูดผิดนะผม ก็คือเป็น .dds เข้ามา ก็คือตัวนี้นะครับผม ทีนี้ก็กด embed ได้เลยนะครับผม จะเป็นการฝังสีนะครับผม อันนี้ก็จะไม่ไป setting หรือตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะ ก็คือใช้ค่าเดิมเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ก็กดคลิกที่ตัวนี้ Object ของเรา แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมกดคลิกไว้หนึ่งที่ แล้วก็กดเลือก Auto เนาะ Auto Collision หรือ Collision นั่นแหละ กดคลิกไปได้เลย ก็คืออันนี้จะเป็นการสร้างชุบแข็งแบบอัตโนมัตินะครับผม มันจะไม่เหมือนของ 3ds Max ถ้าเกิด 3ds Max เราต้องเป็นโคลนมันอีกรอบหนึ่งถึงเราจะสร้างชุบแข็งได้นะครับผม ก็ทีนี้กดติ๊กไปแล้วแล้วกดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ เราก็จะได้เป็นชุบแข็งแล้วก็โมเดล แล้วก็จะเป็นชื่อเรียกโมเดล ทีนี้เราจะ Copy ชื่อเรียกโมเดล ในการเปลี่ยนชื่อก็กด F2 เหมือนเดิม แล้วก็กด Ctrl C Copy ได้เลยนะครับผม แล้วก็มาที่ตรงนี้ อันล่างสุดเนี่ย แต่ถ้าเกิดใครจะมาอยู่บรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 4 ก็ไม่ต้องตกใจเนาะ มันเรียงไม่เหมือนกันบางทีอะปลั๊กอินมันแปลกๆสักนิดนึง กดบวกไปได้เลยนะครับผม ซึ่งมันจะเป็น dot มันก็จะเป็นใน YTYP เหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็คือเวลากดขึ้นมามันจะเป็น ytyp.1 ประมาณนี้ ถ้าเกิดของใครไม่ขึ้นแบบนี้ก็ช่างมันเนาะ กดดับเบิลคลิกไปแล้วกดวางชื่อไปได้เลย ชื่อคือชื่อตัวนี้ก็คือชื่อ prop ตั้งให้มันเหมือนกันนะครับผม แล้วก็กด auto create from ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาตรงนี้นะผม เห็นไหม ตัวนี้ตั้งเป็น100 100 หรือ 1,000 ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น 200 หรือว่า 2,000 ก็ได้ ผมตั้งเป็นพื้นฐานคร่าวๆที่เขาตั้งกันทั่วๆไปก็คือ 100 200 ประมาณนี้ก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นค่าระยะการมองเห็นของ texture นะครับผม ทีนี้มาดูค่า flag ค่า flag เนี่ยให้ใส่เป็น 32 นะครับผม อันนี้อาจจะไม่อธิบายเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าค่า 32 เนี้ยก็มาอ่านดูได้เลยนะว่ามันคือค่าอะไร ประมาณนี้ ทีนี้ก็กดเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับผม แล้วกด export ได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ในส่วนของ y8 นะครับผม แล้วก็กด export ไป ประมาณนี้ เราก็จะได้เป็นไฟล์ .xml ออกไปนะครับ ทีนี้ในส่วนตัวนี้กดคลุมทั้งหมด แล้วก็มาที่ generate แล้วก็กด export code blocker ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะใส่ไว้ใน y8 เหมือนกันนะครับผม ชื่อเหมือนเว็บเกมโบราณเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค เมื่อกดออกมาเรียบร้อยละ มันจะมาอยู่ใน y8 ก็จะได้มา3โฟลเดอร์ ถ้าเกิดใคร export แล้วมันติดขัดหรือ error เนี่ย ก็ให้อ่านดูดีๆนะว่ามันติดขัดอะไรมันจะมี error บอกอยู่ บางทีจะเป็น error texture หรือว่าเป็นอะไรพวกนี้อยู่นะครับผม ทีนี้ก็เปิด code blocker rpf explorer exe ขึ้นมาได้เลยนะครับผมเนาะ ก็มันจะบอกตามตัวอยู่แล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ผมเปิดใหม่แล้วกัน เดี๋ยวมือใหม่เดี๋ยวจะงงเนาะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาในวงการ ก็เดี๋ยวจะงงสักนิดนึงก็กดเข้ามาที่โฟลเดอร์ code blocker นะครับผม แล้วก็มาเลือกตัวนี้ เห็นไหม code blocker rpf explorer exe นะครับผม กดคลิกไปนะครับผม อันนี้ก็รอให้มันโหลด DLC สักครู่เนาะของ Cat DLC นั่นแหละ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ผมมาใส่ในส่วนของ test เลือกเป็น edit mode หนึ่งทีกดใช่หรือ yes นะครับผม ทีนี้ก็กดปิดไป แล้วก็เอาโฟลเดอร์ของ y8 เนี่ยเข้ามาใส่ ก็คือเอาแค่ไฟล์ .xml นะครับผมเนาะเข้ามา ถ้าเกิดใครลากเข้ามาปุ๊บแล้วมันขึ้น error มาถามหาเรื่องของ dds หรือ .dds เนี่ย ก็คือมันจะบอกว่ารูปอ่ะมันหาไฟล์ .dds ไม่เจอนะครับผม ซึ่งเวลาจะเอาลากเข้ามาใส่ในส่วนของตัวนี้ได้ก็ต้องเป็น .dds เท่านั้นนะครับ อันนี้กดดับเบิลคลิกเข้าไปดู เช็คดูว่าสีมาหรือเปล่า โอเค สีมาปกตินะครับผม ทีเนี้ยเรืองแสงไหมโอเค เรืองแสงนะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆจะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็เอาเข้าไปในส่วน ถ้าเกิดใครต้องการเอาไปทำเป็นแบบก็โยนเข้าไปในไฟล์ mod นะ แต่ของผมอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในไฟล์ mod ก็เปิดใน Code Blocker ไปมันก็จะไม่เห็นหรอก แต่อันนี้ผมจะทำเป็นเหมือน prop งานนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันแข็งไม่แข็งก็ต้องเอาไป test ในตัวเกมนะครับผม เอามา test ในผ่านของตัวของ Code Blocker หรือว่าดูใน OpenIV อ่ะ เห็นว่าชุบแข็งมา มันก็จะไม่อาจจะไม่แข็ง 100%แนะนำให้ลงไป test ก่อนนะครับผมเนาะ ก่อนที่จะส่งงานให้ใครก็ตาม หรือว่าจะเอาไปใส่ในประเทศก็ตามนะครับผม โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้เลย ซึ่งจะได้ 2 ไฟล์ที่แปลงออกมา เนี่ยลากมาได้เลยเนาะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้เป็น prop งานนะครับผม ส่วนโมเดลทาบถ้าเกิดใครต้องการก็สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับผม ก็คือสามารถเข้ามาซื้อได้นะ ก็ตัวละ100 บาทเองนะครับผม โอเค แต่เรื่องสอบถามต่างๆ ถ้าเกิดนอกเหนือจากในคลิปเนี่ย หรือว่ามาถามส่วนตัวเนี่ย ก็ผมจะขอไม่ตอบนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการ support ของนักเรียนนะครับผมเนาะ ไม่งั้นนักเรียนที่เข้ามาเรียนกับผม เขาจะเสียสิทธิ์ได้ เพราะเขาเสีย ก็คือเขาจะจ่ายรายเดือนกันทุกเดือนนะครับผมเนาะสำหรับคนที่เรียนกับผมแล้วก็ support กับผมนะครับผม ถ้าใครต้องการความรู้เพิ่มเติมแนะนำให้มา support ดีกว่านะครับผม มันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดต่อคนอื่นเขาด้วยนะครับผมเนาะ ถ้าเกิดมาถามฟรีเงี้ยมันดูน่าเกลียดเกินไปนะครับผม เพราะว่าผมทำคอร์สนะครับผมเนาะไม่ได้ทำงานฟรีเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ก็คือผมทำคลิปสอนฟรีให้แล้วนะครับผมก็ คือถ้าเกิดตอบแทนผมได้ก็คือกด Subscribe แล้วกดไลค์ให้ผมก็พอนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเนาะส่วนคลิปต่อไปก็อาจจะมาสอนในส่วนของการทำโลโก้นะครับผมเนาะก็คือเป็นโลโก้ติด map หรือเป็นโลโก้พ็อปนั่นแหละนะครับผมก็อันนี้ก็รอๆนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดช้ากันจนเกินไปก็ท้วงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเนาะว่าคลิปนี้เมื่อไหร่จะมานะครับผมหรือว่ามาหรือยังผมจะแท็กเอาไว้ให้นะครับผมถ้าเกิดมาแล้วนะครับผมเนาะโอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมเนาะก็คือตี 2กว่าละยังไม่ได้นอนเลยนะครับผม